BlackPanther Wakanda Forever รีวิวกันนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะมีอารมณ์เศร้า หม่นๆนะฮะเหมือนกับตามน้ำนะครับผมตามน้ำการเสียชีวิตของ Chadwick Boseman ไป T'Challa ไปนะหนังเรื่องนี้นะครับจะเล่ายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังกันแต่ก่อนที่จะรีวิวกันนะครับผมจะเล่าเรื่องย่อนะฮะตามตัวอย่างของหนังแต่จะไม่เปิดเผยเนื้อหาที่สำคัญ หนังเรื่องนี้นะครับจะเปิดเรื่องตามน้ำเลยก็คือ T'Challa Chadwick Boseman อ่ะเสียชีวิตไปด้วยโรคบางอย่างนะครับผมไปดูเองนะฮะ พอเสียชีวิตไปเสร็จอะ หนังก็ต้องดันตัวละครอื่นมาทดแทนไงอืมนะครับผมเช่นน้องสาวซูริแล้วก็ราชินีนะครับผมขึ้นมาแทน แล้วก็เล่าเรื่องไปเออมีความขัดแย้งเกี่ยวกับแร่ไวเวเนียม มอนะฮะขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีการสู้รบอะไรกันก็ว่าไปนะครับด้วยสาเหตุบางอย่าง ซึ่งมนุษย์นะฮะก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยากได้แร่ไวเวเนียมไงอืมนะฮะตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตอนจบจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องติดตามดูกันในโรงหนังเท่านั้นนะครับผมโอเคนะอันนี้เป็นเรื่องย่อต่อมานะจะไปรีวิวกันนะครับผมรีวิวนะครับแบ่งเป็นหกด้านรวมถึงภาพรวมด้วยนะครับ ด้านแรกนะครับคุณภาพงานสร้างหนังเรื่องนี้นะฮะ มีคุณภาพงานสร้างที่เต็มมาตรฐานแบบมาเวลหนังทุนสร้างสองร้อยล้านเหรียญนี่ฮะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไม่มีอะไรโดดเด่น ไม่ได้ออกแบบจากแอคชั่น อะไรการสู้ที่มันโดดเด่นนะครับผมหนังเรื่องนี้นะคุณภาพงานสร้างเนี่ยเป็นเกรด เอ อยู่แล้วทุนสร้างเยอะแต่โรงหนังอะครับที่รองรับอะผมว่าไม่ต้องถึงขั้น IMAX สาม ดี หรอก คือผมดู IMAX สาม ดี มานะฮะ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะดูโรงปกติก็ได้นะครับผมอืมเรื่องนี้นะผมพูดนะผมย้ำนะดูโรงปกติได้ครับไม่ได้มีอะไรโดดเด่นตรงนี้โอเคแหละเพราะว่า สาม ดี อ่ะมันก็ไม่ได้เจ๋ง แล้วก็ไม่ได้ปังเท่าไหร่นะครับผม มานะบทหนังและการเล่าเรื่องนะตรงนี้นะครับ หนังเรื่องนี้ตามน้ำผมบอกไว้ตามน้ำการตายของ Chadwick Boseman นะครับผมแล้วก็ T'Challa หนังก็รู้แล้วว่าคนทั่วๆไปอ่ะรู้แล้วว่า Chadwick Boseman T'Challa เนี่ยตายไปแล้ว ก็ตามน้ำเลยตัดตัวละครนี้ออกไปจากโครงเรื่องหลัก แล้วก็ให้ตัวละครอื่นอ่ะขึ้นมาเสริมนะฮะเช่นตัวน้องสาวนะครับผม ที่เล่นโดย อ่าเลทิเทียไรท์นะครับผม ซูรีเนี่ยขึ้นมาเสริม แล้วก็แบกหนังซึ่งเธอยังอายุน้อยนะฮะตรงนี้นะครับ เธอต้องเล่นอารมณ์ดราม่าเศร้าแล้วก็หนังอ่ะก็เล่าเรื่องแบบนั้นดราม่าเศร้า แล้วก็สดผมให้สดเลยนะฮะดราม่าเศร้าตรงเนี้ยดูมันลื่นไหล นะครับผมเป็นหนังฮีโร่ที่แปลกนะฮะอารมณ์แบบเนี้ยหวนรำลึกถึงอะไรอย่างเงี้ย ดูมันทั้งเรื่องเลยนะครับผมทั้งเรื่องเลยมันทำให้คนได้อารมณ์อย่างเงี้ยทั้งเรื่อง ผมเลยชอบการเล่าเรื่องแล้วก็ บทหนังอย่างนี้นะ มันทำให้หนังดูสด แล้วก็ต้องชื่นชมผู้กำกับด้วย Ryan Coogler เขารักษาโทนอย่างนี้ได้ทั้งเรื่องเลย มันเลยไม่ใช่หนังฮีโร่แบบเกลื่อนๆแบบตลาดทั่วๆไปที่มีการต่อสู้กัน แบบเกลือเลยมันไม่ใช่เรื่องเนี้ย มันจะเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับผม ซึ่ง หนังฮีโร่นะฮะมันก็ต้องมีการผจญภัยแล้วก็ต่อสู้กันนะครับผมต้องมีละ มันก็ใส่มาแต่ไม่เยอะ แล้วก็ปนกับความเศร้าดราม่าตรงเนี้ยได้โอเค โอเคเลยนะครับผม แต่ข้อเสียมีฮะ เอาอีกแล้วฮะ สู้กับตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ย มันเดิมๆนะครับผมมันซ้ำซากเกินไปตรงเนี้ยผมว่ามันเริ่มเบื่อละ แล้วก็ตอนจบก็ฝ่ายดีชนะ ไอ้ฝ่ายร้ายก็แพ้แล้วก็รอวัน ขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย อืม ตรงเนี้ย มันทำให้บทหนังอะ กลายเป็นเฉยๆไป แต่เรื่องโทนอะไรอย่างเงี้ย และอันคูเกอร์แกคุมโทนหนังได้ดี เศร้าหม่นหมอง หวนคิดถึงรำลึกอะไรเงี้ย โอเคแหละนะครับผม ต่อมานะ ทีมนักแสดงนะครับผม อันนี้โดดเด่นเป็นงานดีเลยฮะ การจากไปของเชดวิกบอสแมนนะ ไม่ได้ทำให้หนังเรื่องนี้ มีทีมนักแสดงที่ตกลงนะครับผม ผมว่านะฮะ ดีกว่าเชดวิกบอสแมนไปแบกคนเดียวอีกอะเพราะว่าตัวเรื่องนี้นะฮะมันมีหลายคนเข้ามาเสริมนะครับผม ตัวของราชินีลามอนด้า ตัวของโอโคเย แล้วก็ตัวของซูลีน้องสาวนะครับ แล้วก็มีตัวละครอื่นอีกเช่นนาเคีย ลูบิต้าเอ็นยองโกเล่น เอ็มบาคูอะไรอย่างเงี้ย มันค่อยๆเสริมขึ้นมาแบบ เออ คนดูแบบ ก็ไม่ได้แบบหลงว่า ทางรีเทียไรอ่ะจะเป็นตัวแบกหนังไม่ใช่นะ มันก็จะมีตัวเนโมนะฮะขึ้นมาตัวร้ายขึ้นมาแบบออกเยอะนะฮะ ออกเยอะอะไรเงี้ย เนี่ยมันค่อยสับกันมันทำให้หนังอ่ะมันดูอีกแบบหนึ่งจากภาคแรกนะฮะ อีกแบบเลยฮะ ก็คือดีนะฮะเป็นทีมนะครับ เป็นทีมไม่ได้มีใครแบกเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดออกเยอะสุดอ่ะ คือเรเทียไรนะครับผม เยอะสุด แบกหนัง มีขโมยซีนด้วยนะเอ็มบาคูยังโผล่ แล้วก็มีตัวลึกลับเซอร์ไพรส์ด้วยไปดูเองนะครับผม <laughs> จากภาคแรกโผล่มาด้วยฮะโผล่มาห้านาทีได้ อืมนะครับผม อ่านะครับดีนะทีมนักแสดงเนี่ยผมชอบ ต่อมานะความสนุกนะครับผม สนุกตามหนังฮีโร่ทั่วๆไปนะครับ แต่มีความพิเศษตรงเรื่องของโทน แล้วก็อารมณ์หนัง ที่ ผมยังไม่เห็นฮีโร่เรื่องอื่นทำเหมือนนะ ตรงนี้นะ เป็นอารมณ์หวนรำลึกเหมือนกับเรื่อง Fast เจ็ดนะฮะ ที่หวนรำลึกแล้วก็จดหมายรักถึงพอลวอลเกอร์คล้ายๆนะฮะคล้ายๆเลย แล้วตอนจบอ่ะ มันก็จะมีภาพของเชดวิกบอสแมน T'Challa ขึ้นมาด้วย อะไรอย่างเงี้ยตอนจบ มันก็คล้ายๆ See You Again ของ Fast เจ็ดไงพอลวอลเกอร์ตรงนี้แหละ ผมว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาเลยครับ เอามาใส่แล้วก็ ทำให้เข้ากับหนังฮีโร่ถ้ามันไปได้ให้มันลื่น คนดูแล้วมันดูไม่เกะกะอะไรเงี้ย อืมนะฮะตรงเนี้ย ตามน้ำมันได้ดีตรงนี้นะอารมณ์ ต้องชื่นชมบู๊แอคชั่นไม่มีอะไรนะครับผมเดิมๆนะตรงนี้นะ แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องดูโรงพิเศษนะครับดูโรงธรรมดาก็พอผมย้ำนะผมดู IMAX สาม ดี นะครับผมอันนี้คือที่สุดละ IMAX สาม ดี เนี่ย ในเรื่องของงานภาพนะไม่นับ โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะ แต่เรื่องของงานภาพอะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะฮะ สุดท้ายนะหนังคุ้มค่า ตั๋วไหม คุ้มนะครับ สำหรับแฟนมาเวลแล้วก็แฟนหนังฮีโร่นะครับคุ้ม ไปลองเสพหนังฮีโร่อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นอารมณ์แบบเศร้าๆหน่วงๆคิดถึงดราม่าอะไรเงี้ยภาพดราม่าทำได้ดีนะฮะต้องยอมรับตรงนี้นะครับผมเข้มข้นดูเหมือนกันในบางซีน แต่ไม่ต้องจ่ายแพงฮะถ้าเกิดใครอยากดูสุดก็สุดไปแต่ถ้าเกิดใครอยากดูพอ พอเรื่อยๆอย่างที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือลงปกติธรรมดาพอนะครับผมตรงนี้นะ สุดท้ายนะฮะหนังให้ข้อคิดคนดูนะครับผมแน่นอนฮะ เหมือนเธอไม่เคยหายไปนะครับผมจดหมายรักถึง T'Challa นะครับตรงนี้นะครับ เป็นข้อคิดนะครับผม ก็ หนังมันจะวนเวียนกับเรื่องนี้อยู่ แต่ก็ไม่ได้เลี่ยน ก็มีออกมาเป็นช่วงๆแล้วก็ผมมองว่าทิ้งท้ายละเขาก็จะไม่ถูกพูดถึง ในหนังเรื่องต่อๆไปแล้วของหนัง MCU ผมว่ามันเป็นทิ้งท้ายก็ก็ดีก็จบไปนะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็ภาพรวมเนี่ยผมก็ชอบนะแต่ไม่ได้ถึงขั้นชอบมากนะ ต้องย้ำนะฮะ ชอบระดับหนึ่งชอบในเรื่องของโทนแล้วก็อารมณ์หนัง นะครับผมตรงนี้นะ โอเคนะใครชอบวิดีโอนี้ก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับและอย่าลืมนะครับคุณสามารถดูตอนอื่นได้นะครับที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ